สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวส่ำน้อยบ่รู้จัก <coughs> ประเทศเกาหลี บัดห่าอันนั้นเข้า ฮิ นี่เหรอกรุงโซล
สวัสดีค่ะพี่น้อง มา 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 มาเร็ว มาเจอผู้เฒ่าไปสายเกา อย่าว่าแต่เด็กน้อยเด้อจ้า ชอบสายเกาสายเกาต้องหลบค่ะ ถ้าผู้เฒ่ามาจ้า มื้อนี้ยายศรีมา สายเกาจ้า จะลองดู อะไรรู้ไหมคะ เตรียมน้ำ 1 แก้วเต็ม นี่นมค่ะ 1 แก้วเล็ก แล้วก็ลูกแตงโมจ้ะ หน่อยนึงนะ ก็ใหญ่อยู่ใช้ได้ แล้วก็มีดเอามาไว้เผื่อกินไม่ได้นะคะ แล้วที่เสียบ <laughs> ที่เสียบ นี่ ไม้ตะเกียบจ้า ไม้ตะเกียบจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยายเฒ่าสายเกาจ้า เอาเลย ลุย จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ หันหัวหันหาง ไม่รู้หันไปทางนี้ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้จ้า ใส่ชีสด้วยจ้า แล้วก็ปรุงค่ะ DIY มีไข่ค่ะ ไข่ดาวน้ำ 2 ฟอง เมนูขาไก่จ้า ขออภัย ใช้มือ ไก่ทอดบ้านๆเราเลยจ้า หมักอย่างดี นี่ค่ะ ได้อยู่หรอก ห่อนี้จะมาบอกให้นะคะ ห่อนี้ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราประมาณ 50 บาท เอามาลอง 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 ไม่เคยกิน มีแต่คนบอกว่า นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย หลายช่องนะคะ ที่กินแล้วก็ ทีนี้ก็จะมาลองดูว่าเป็นแบบไหนเนาะ มีแตงกวา แตงกวานะคะ แตงกวา ลุยกันเลยจ้า เนี่ยได้เท่านี้แหละ ได้เท่านี้แหละ ได้เท่าที่เห็น เนาะ ได้เท่านี้ นี่เลยได้เท่านี้ค่ะ ประมาณ 4 คำได้มั้ง จะลองดูว่ามันเป็นแบบไหนนะ ใส่ชีสด้วยนะคะ ใส่ชีสด้วย อุ้ยเหนียวเลย ใส่ชีสเยอะเลย นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะพี่น้องจ๋า อุ๊ย ใจมาค่ะ ใจมา ลุ้นๆช่วยลุ้นช่วยลุ้นจ้าพี่น้องจ๋าให้กำลังใจหน่อยนะคะ อืม อ่าอ๋อ อืม อืม ไม่เร็ว ไม่เร็วค่ะ ขอขาไก่นะ ขอขาไก่ย้อมใจ <laughs> อืม ผู้เฒ่าสายเก่าจ้าแม่ ผู้เฒ่าเห็นเด็กน้อย เห็นเด็กน้อยวัยรุ่น ก็ว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจัดให้ อร่อย อร่อยคือไก่ทำเองนะคะ เลิกงาน สี่น่อง ไข่ยังไม่ได้ลงเลย ไข่น้ำนะคะ จุจุ ไข่น้ำจ้ะ ไข่ดาวน้ำ 2 ลูก กินไข่ทุกวันแหละ ขาดไข่ไม่ได้ ป้าศรีขาดไข่ไม่ได้จ้ะ ต้องกิน มา ในซองจะมีให้2ซองก็มีสาหร่ายทะเลมีอะไรแบบนี้แหละนะคะ มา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 ทุกคนกินข้าวกันแล้วยังคะเมืองไทย โอ้โอ้ โอ้ยเหนียว เหนียวอะไรคะ เหนียวชีสจ้ะเอาชีสลงไปแล้วก็คนใหม่ พี่น้องจ๋า ขอกินแตงหน่อย มีหน้าแหละไม่ได้ไปอยู่เกาหลี ไม่ได้ไปอยู่เกาหลีเลย แบบนี้นี่เอง จะบอกว่า พี่น้องจ๋า กิน ไข่ก่อน หมักเกลือพริกไทย ธรรมดาหมักธรรมดาแล้วก็ทอดน้ำมัน <coughs> อร่อยมาก หมักไว้นานๆแต่ว่า มาพี่น้องมา กินไม่พูดไม่จาเลย <laughs> วันนี้เดนมาร์กอากาศ บอกเลยว่าเมืองไทยก็เมืองไทยเหอะ ที่นี่แดดแรงนะคะ วันนี้แดดแรงมาก อุณหภูมิในรถ 30 อะตอนเปิด อร่อยพี่น้องมา อย่าลืมชิมนะคะ <coughs> เห็นหลายช่อง กินกัน ก็เลยวันนี้ว่าโอ้ยถือโอกาสดีกว่ามาจากทำงานเนาะ เข้าตั้งแต่ตี 3กลับบ้านมา 11 โมง คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกินอะไรดี กินโปรตีนก่อน บะหมี่นี้ก็ไม่มีอะไรนะถ้าเราไม่หาเนื้อหาอะไรใส่ มันก็เหมือน มาม่าเมืองไทยนั่นแหละ แต่เส้นมันไม่เหมือนกันเนาะ คล้าย ไม่เป็นไรหรอก อยากจะบอกว่า ไข่อร่อย ว่าจะกินกี่คำนะคะ 4 คำ ไปแล้ว2 คำไม่ใช่หรอ ขออันนี้เข้าไปหน่อยนะ ไม่เร็ว ไก่ทอดค่ะ อยากจะบอกว่าไก่ทอดอร่อยมาก มาพี่น้องมา เสาร์อาทิตย์ก็กินแล้วอันนี้สายเกานะ วันจันทร์ ทำงานมา ต้องไปสายเกา ยายสีสายเกาได้วันนี้พี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจยายสีนะ มาสายเก่าเด้อจ้า สายเก่าจ้าวันนี้จ้า น่าจะไม่โอนะ สายเกาไม่ใช่จริตอยู่นะ มกฮวกดีกว่าพี่น้อง มกฮวกดีกว่าจ้า กินก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเฮาดีแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวเรือดีแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาทำไมอร่อยอ่ะ กินหมี่นี้ก็เลยนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะพี่น้อง <coughs> ให้เข้าบรรยากาศ เส้นๆนะ เหลือสองคำ ให้กำลังใจหน่อยพี่น้องสองคำ อ้ำพี่น้องอ้ำอร่อยมาก อยากจะบอก เส้นก็ไม่ได้เหนียวแบบนั้นนะ แต่ว่าทำไมมันถึงยาวเพราะว่าค่อยๆนะเนี่ย ค่อยๆเวลาเอาลงไปลวกนะกลัวมันหักจ้า กลัวมันหักกระท่อนกระแท่นนั่น กลัวเอามากินแล้วมันไม่เหมือนเนาะ แบบนี้น่าจะเหมือนอยู่แบบเนี้ย แซ่บๆจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าเกาจ้าเกา พี่น้อง มา คือแบบว่า ทุกช่องได้ชิมกันแล้วยังคะ พี่น้องได้ชิมกันแล้วยัง เห็นเด็กว่ามานะ เด็กก็พูดมาว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ผู้เฒ่าขึ้นใจสิจ๊ะ ผู้เฒ่าว่าเอ้า ผู้เฒ่าหัวใจนุ่มคือกินบ่ได้อะไรวะอ้ำอ้ำ ใส่ชีสละ หมดพี่น้อง ยังไงยังไงก็หมด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะนับเส้นปั้นเอา นับเส้นใส่ อะไร ของชอบ ไข่ดาวค่ะ ไข่น้ำ ไข่ดาวน้ำเป็น ไม่สุกมากนะ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นยางมะตูม นี่ค่ะ เป็นยางมะตูมนะ อร่อย อร่อยจังเลย อร่อยมาก นมค่ะ ใจไม่กล้าพอ <coughs> อย่าแกะซองนะคะ จะบอกว่า อย่าลองชิมค่ะ อย่าลองชิม ใจไม่กล้าพออย่าลอง ไม่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำให้ชิม ใจไม่ด้านพอ ใจไม่ด้านพอ พี่น้องจ๋า ยังไม่หมดนะคะ ไม่มีใครกินด้วย ทุกคนแบ่งไปหมดแล้ว ยังหอมกรอบอร่อย เม็ดมีน้อยหนึ่งตรงเนี้ย ลาพี่น้องแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม <coughs> ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ มีอะไรกินกัน ทักทายบอกกันได้นะคะ มกฮวก มกฮวก ผ่านไปแล้วค่ะ ยายเฒ่าสายเก่าจ้า มีความสุขนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย